สวัสดีค่ะ ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงเรื่องบ่วงดวงใจซาตาน ท่านผู้ฟังสามารถหาอ่านนิยายเสียงเรื่องบ่วงดวงใจซาตานฉบับเต็ม ได้ที่เว็บไซต์ mapmarket.com โดย search หานามปากกาพนัชกร ท่านก็จะเจอกับนิยายเสียงทุกเรื่องของพนัชกร พร้อมกันหรือยังคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะ ตอนที่ 12 แกะรอยในนิยายเสียงเรื่องบ่วงดวงใจซาตาน เช้าวันนี้เป็นวันนัดตรวจครรภ์ที่กำลังเข้าสู่สัปดาห์ที่ 30 รวินาจึงขออนุญาตลางานครึ่งวัน เพื่อเข้ามาตรวจที่โรงพยาบาลในตัวเมือง ซึ่งครั้งนี้ก็คงจะเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ถ้าไม่ติดว่าคราวนี้รวินามีผู้ติดตามมาด้วยถึง2คน ก็คือคณินและทอนรวินาแม้อยากจะปฏิเสธ แต่ก็ทำไม่ได้เต็มปาก เพราะอีกคนก็คือเจ้านาย ส่วนอีกคนนั้นเขาก็มีไม้ตายไว้ขู่เธอไกลๆว่า ถ้าเธอไม่ยอมให้เขาไปด้วย เขาจะบอกคนอื่นว่าเธออยู่ไหน เมื่อถึงเวลาถูกเรียกเข้าไปตรวจ รวินาก็เข้าไปเองคนเดียวอย่างเคย เพราะทอนถูกคณินห้ามไว้ไกลๆ เขารู้สึกขวางน้องชายของคีคนนี้ไม่น้อย ที่มันทำอย่างกับหมาห่วงก้าง ทั้งที่พ่อของเด็กก็ไม่ใช่ แม้กระทั่งคนรักของรวินาก็ไม่ใช่นั่นแหละ น่ารำคาญชิบ ทั้งสองหนุ่มนั่งรออยู่หน้าห้องตรวจอยู่สักพัก รวินาก็ออกมาจากห้องตรวจ คนที่ปรีเข้าไปประคองเธอ ก่อนแซงหน้าคณินเพียงเสี้ยววินาทีก็คือทอน คณินสาบานเลยว่าไอ้หมอนี่ถ้าไม่ใช่เพื่อนสนิทของคีนแล้วก็เขาจะถีบให้มันหน้าหงายไปเลย พับผ่าสิ คุณทอนคะ ไม่เป็นอะไรค่ะ ดิฉันเดินเองได้ รวินาบอกอย่างเกรงใจ ก่อนจะเดินนำทั้งคู่ไปที่ช่องรับยา แล้วทั้งสามนั่งรถของรีสอร์ทออกจากโรงพยาบาลเมื่อเกือบเที่ยง เมื่อมาถึงมื้อเที่ยงของทั้งสามก็ถูกจัดไว้ที่ห้องอาหาร แต่รวินายืนกรานที่จะไปทานร่วมกับพนักงานคนอื่นให้ได้ ทั้งสองหนุ่มจึงจำเป็นต้องนั่งทานกันเองสองคน มันเป็นมื้อที่กร่อยที่สุดในโลก จนกระทั่งทอนอิ่มก่อนแล้วบอกขอตัวไปในที่สุด คณินซึ่งเบื่อหน้าอีกคนอยู่นิดๆก็อิ่มไปเลยเหมือนกัน จากนั้นก็แยกไปทำงาน รวินารู้สึกเกรงใจไม่น้อยที่ทั้งสองคนเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตของเธออย่างมาก เดิมทีคณินเป็นธุระให้เกือบทุกครั้ง เธอก็รู้สึกเกรงใจเขามากอยู่แล้ว เพราะไม่อยากให้เขาถลำไปมากกว่านี้ ยายเธอจะดูไม่ออกล่ะ ว่าลึกๆแล้วคณินรู้สึกยังไงกับเธอ และตอนนี้ยิ่งทอนเข้ามาวุ่นวายอีกคน คณินก็ยิ่งแสดงออกชัดว่า เขาไม่ต้องการให้ใครมายุ่มย่ามกับเธออีก มันอาจจะดีอยู่หรอก แต่ถ้ามองให้ลึกๆแล้ว รวินารู้สึกกลัว คณินเป็นผู้ชายอารมณ์ศิลปิน ดูท่าแล้วจะทุ่มเทและลุ่มหลงกับสิ่งที่ตัวเองรักมาก ตัวอย่างง่ายๆก็เช่นวาดรูปที่เขาทั้งวาดเองและทั้งตะเวนซื้อมาทั้งประมูลทางอินเทอร์เน็ตรวินาแอบเห็นสมุดสเก็ตรูปของคณินครั้งหนึ่ง มันเป็นโครงร่างรูปของผู้หญิง ตอนแรกเธอก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก แต่เคยได้ยินพนักงานคนอื่นๆพูดลับหลังเขาและเธอว่าคณินแอบวาดรูปเธอไว้หลายรูป บางครั้งเขาก็มองเธอแบบอยากให้รู้อะไรบางอย่าง แต่รวินาก็เลือกที่จะเฉยหรือไม่ก็ปลีกตัวออกมาเสีย แต่ว่าตอนนี้อะไรอะไรมันดูยิ่งยากไปทุกอย่าง เธอกลัวว่าเมื่อธรรู้อีกไม่นาน คนอื่นๆในชีวิตของเขาก็ต้องรู้อย่างแน่นอน แต่เธอบอกให้เขาไปไม่ได้ เธอบังคับเขาไม่ได้จริงๆรวินาลูบครรภ์อายุเกือบ8 เดือนของตัวเองอย่างกลุ้มใจ เธอจะปกป้องลูกจากอดีตที่ไม่สะอาดของเธอได้อย่างไร หากธรยืนกรานว่าจะยังคงดูแลเธออยู่ไปเรื่อยๆอย่างนี้ ไม่แคล้วเธอก็ต้องหาแผนสำรองให้กับตัวเอง เพราะมันคงจะดีกว่าสำหรับเธอ ดีกว่าเพื่อให้คณินตัดใจได้ง่ายขึ้น ดีกว่าเพื่อให้ธรลืมทุกอย่างได้รวดเร็ว ดีกว่าเพื่อให้เธอกับลูกได้อยู่อย่างสุขสบายจริงๆ เร่ เร่ ฟังนะอยู่หรือเปล่า ใจลอยไปไหน วรสุนีถามอย่างโมโห เมื่อหลานชายนั่งอยู่ในภวังค์ของตัวเอง แล้วปล่อยให้เธอพูดพูดไปโดยที่เขาไม่ได้ใส่ใจฟังเลยแม้แต่น้อย มันน่าโมโหที่สุด ปัญหาของตัวเองแท้ๆ ปล่อยให้เนิ่นนานมาจนผู้ใหญ่มองหน้ากันไม่ติด นะจิน นะจินว่าอะไรนะครับ รามินรู้สึกตัวเมื่อวรสุรีเรียกเขาเสียงดัง แล้วลอบถอนหายใจเหนื่อยหน่าย เมื่อเห็นว่าหน้าของเขากำลังหงุดหงิด ฉันถามเธอว่าเธอกับตาธรมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า แล้วตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อคืนคุณธารินีเขาถึงมีท่าทีไม่อยากจะร่วมเสวนากับฉัน ฉันนี่หน้าแตกละเอียดเชียว เรื่องเล็กน้อยครับ เดี๋ยวก็เคลียร์กันเอง รอไอ้ธรกลับมาก่อน รามินตอบเสียงเนิบๆ อยากไม่ค่อยอยากจะเอ่ยถึงสักเท่าไหร่นัก ท่าทางแบบนี้ไม่ได้ทำให้วรสุรีที่ผ่านโลก และรู้จักความสนิทสนมทั้งหลานชายและเพื่อนรักนั้น แต่เธอก็คร้านที่จะสนใจถามต่อ เพราะมันมีอีกเรื่องที่น่าเครียดกว่า แล้วนี่วรสุนีโยนหนังสือพิมพ์กับนิตยสารแวดวงสังคมไปตรงหน้าของหลานชาย รามินเหลือบมองมันด้วยสีหน้าไม่แสดงอารมณ์ มันคงเป็นข่าวไร้สาระของเขากับพนัชมนเมื่อ 2-3 วันก่อน ที่ลงรูปถ่ายแนวปาปารัสซี่ที่คนถ่ายได้ถ่ายไว้ที่หน้าผับคืนที่เขาไปช่วยหล่อนออกมาจากกลุ่มชายโสด วรสุรีถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะถามต่อ เธอจะจัดการเรื่องนี้ยังไง ข่าวมันออกราขนาดนั้น คนในสังคมก็ถามน้าให้แซดคบกัน สนิทสนมกันขนาดไหน เมื่อไรจะแต่ง ถึงขนาดอุ้มกันออกจากผับ แถมฝ่ายหญิงก็เมามายซะขนาดนั้น มันไม่มีอะไรครับ ผมแค่ช่วยเขาออกจากกลุ่มผู้ไม่หวังดี แล้วก็พาไปส่งที่คอนโดเขา ตามที่คุณน้าเคยบอกให้แวะไปเยี่ยม นั่นล่ะครับ ผมเลยถือโอกาสไปเยี่ยมแล้วคอนโดน่าอยู่ ตกแต่งสวย ระบบความปลอดภัยใช้ได้ ส่งแล้วแล้วก็กลับ พนักงานดูแลหน้าเคาน์เตอร์ เป็นคนขึ้นไปกับผม พร้อมยามด้วย พัชมนจะไม่เสียหายจากการกระทำของผมแน่นอน รามินบอกเรื่อยๆยังไม่ค่อยใส่ใจอะไรมากนัก เพราะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ แกจะตอบอย่างนี้ไม่ได้นะเร พ่อแม่ ยายอนงรัตน์ อาของหนูแพม เพื่อนฉัน เขาโทรมาขอคำตอบฉันแทบสายไหม เขาฝากฉันดูแลหนูแพม ถึงแม้หนูแพมจะซื้อคอนโดอยู่เอง ฉันก็ยังต้องรับผิดชอบดูแลเขาอยู่ วรสุรีเริ่มขุ่นที่หลานชายดูไม่แคร์อะไรทั้งนั้น นั่นคงหมายความว่ารามินไม่ต้องการที่จะเกี่ยวดองกับพิรมยาพรที่มีเชื้อสายเป็นข้าราชการผู้ใหญ่มากมาย ที่จะสามารถอำนวยความสะดวกแก่ธุรกิจในเครือของวัชรพินิจ พัชมนบรรลุนิติภาวะแล้ว แล้วอยู่มาไม่รู้กี่ประเทศ เขาโตแล้วดูแลรับผิดชอบการกระทำของตัวเองได้พอสมควร ณจินไม่น่าจะวิตกขนาดนั้น และที่สำคัญของการแยกไปซื้อคอนโดเองก็เพราะเขาอยากมีอิสระ อย่างที่เคยมีละมั้งครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจเองว่าอะไรเป็นอะไร รามินยิ้มเหยียดนิดนึง เมื่อนึกถึงภาพในคืนนั้นที่เขาเห็น เขารู้ดีว่าพัชมนไม่น่าจะเสียหายเพราะเขา เพราะเธอน่าจะเสียหายมานานแล้ว พฤติกรรมของเธอบวกกับคำพูดพร่ำยามมึนเมาไม่ได้สตินั้นทำเอารามินขนลุกไม่หาย เขาขอแยกไปอยู่เอง เพราะเขาได้งาน บางครั้งมันก็ต้องกลับดึก เขาเกรงใจนา เขาทำงานที่ไหนเหรอครับ บริษัทของเพื่อนใช่ไหมครับ บริษัทแบบไหนถึงให้ PR ไปนัวเนียกับผู้ชายได้ขนาดนั้น ถ้าไม่รู้จักนามสกุลมาก่อน คงนึกว่า หยุดเดี๋ยวนี้นะตะเร ทำไมแกว่าหนูแพมแบบนั้น เพราะผมเห็นกับตาตัวเอง แต่คงพูดมากไม่ได้ ไว้อีกไม่นาน น้ำลด ตอมันคงผุดเองละครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัว รามินลุกขึ้นเดินออกจากบ้านไปด้วยอารมณ์เบื่อหน่ายอย่างหนัก ไอ้บ้านโน้นคงอยากจะจับลูกสาวใส่ตะกร้าล้างน้ำละสิ ถึงได้มาโวยวายเอากับวรสุรีแบบนี้ น้าเขาก็แปลก บทจะอ่อนก็อ่อนไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นผู้บริหารได้ มิน่าคนพวกนั้นถึงมาบีบเอาได้ ไอ้เขาเองก็ดันดวงซวย ไปยุ่งด้วยเองบ้าชะมัดเลย ไอ้คนที่อยากยุ่งด้วย ก็ไม่รู้ไปอยู่ซะที่ไหน โธ่เว้ย รามินทุบพวงมาลัยรถอย่างแรงด้วยความโมโหในสิ่งที่ไปรับรู้มา ก่อนที่จะขับรถมุ่งหน้ากลับไปยังคอนโดของตัวเอง รามินคว้าขวดวิสกี้กับแก้วมาไว้ที่โต๊ะรับแขก ก่อนจะทิ้งตัวลงบนโซฟาราคาแพง เขาเหวี่ยงเสื้อเชิ้ตของตนไปที่พื้นทันทีที่ถอดมันออก นั่งดื่มอยู่คนเดียว กระทั่งหลับไปโดยไม่รู้ตัว จนกระทั่งล่วงเข้าเช้าวันใหม่ ในความฝันอันเลือนรางนั่นเอง รามินกำลังเดินตามเสียงร้องไห้ของใครคนหนึ่งไปเรื่อยๆ ในความมืดมิด หมอกหนาจับตัวเป็นม่านบางๆ บดบังหนทางข้างหน้าเสียจนมองไม่เห็น แต่เขาก็ยังคงเดินต่อไป จนกระทั่งเด็กผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้อยู่กลางสนามหญ้านั้นคนเดียว ท่าทางน่าสงสารนั้นทำให้รามินเดินเข้าไปหาแก หนูหนูมานั่งร้องไห้คนเดียวอยู่มืดๆ มันอันตรายนะ พ่อแม่ของหนูอยู่ไหนล่ะ แม่หนูซึ่งกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้นกอดตัวเอง เงยหน้ามองเขา หน้าตาแกน่ารักน่าชังเสียจน รามินยิ้มให้โดยไม่รู้ตัว เขายื่นมือไปเช็ดน้ำตาให้แก ก่อนที่จะนั่งลงข้างๆแม่หนูน้อย ก่อนจะนั่งลงข้างๆกัน แม่หนูน้อยไม่พูดอะไร แต่เอื้อมมือเล็กๆนั้นมาจับมือเขาไว้ ท่าทางไร้เดียงสาน่าสงสาร ทำให้รามินอุ้มแกมานั่งที่ตัก โอบกอดแกเอาไว้ จนกระทั่ง รามินงัวเงียตื่นขึ้นมาด้วยอาการมึนศีรษะ เพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่ร่างกายรับเข้าไปมากพอสมควร เสียงโทรศัพท์มือถือของเขานั่นเองที่ดังขึ้น ขัดจังหวะนิทราอันมึนเมาของเขาเอง เขากดรับมันเมื่อเห็นว่าเป็นเบอร์ที่บ้าน คุณเรคะ คุณจินแย่แล้วค่ะ รามินส่างเมา ก่อนที่จะรีบแต่งตัวแล้วลงไปที่ชั้นลานจอดรถก่อนที่จะขับรถกลับบ้านทันที ขณะนั้นคนขับรถกำลังเตรียมนำรถออก รามินจึงขึ้นไปอุ้มเอาร่างของน้าสาวที่มีอาการชาไม่มีแรงลงมาขึ้นรถก่อนที่จะออกคำสั่งให้รีบไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทันที และเมื่อมาถึงโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง วรสุรีก็ถูกส่งไปยังห้องพิเศษทันทีที่แพทย์ทำการวินิจฉัยอาการเสร็จ สาเหตุของอาการก็คือปลายประสาทอักเสบเนื่องจากความเครียด แพทย์จึงขอให้อยู่รักษาตัวเพื่อดูอาการก่อน ซึ่งในเบื้องต้นยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง รามินขอบคุณแพทย์ผู้ตรวจรักษา ก่อนที่จะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย ซึ่งเมื่อเห็นว่าน้าของเขากำลังหลับอยู่ รามินจึงโทรศัพท์ไปสั่งคนที่บ้านให้มาเฝ้า ส่วนเขาจะกลับไปเตรียมตัวไปทำงาน โดยไม่ลืมโทรบอกเลขาของวรสุรีถึงอาการป่วยของเธอ เพื่อที่บริษัทจะได้จัดการเรื่องงานและการประชุมต่อ ขณะที่กำลังเดินไป แล้วโทรบอกคนที่บริษัทอยู่นั้น รามินก็บังเอิญชนกับผู้หญิงคนหนึ่ง ทันทีที่รู้ว่าเธอท้องอยู่ รามินก็ตกใจมาก เพราะคิดว่าชนเธอแรงแล้วจะเป็นอันตรายต่อเด็ก ขอโทษครับ ผมไม่ทันระวัง คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เจ็บตรงไหนไหม ไม่เป็นอะไรค่ะ คุณไม่ได้ชนแรง หญิงสาวแปลกหน้า ยิ้มให้เขา พลางรูปท้องที่เริ่มสังเกตง่ายนั้น เบาๆ ก่อนที่สามีเธอจะเดินเข้ามา ที่รัก มีอะไรหรือเปล่า สามีของผู้หญิงคนนั้นเข้าไปโอบเธอไว้ ท่าทางห่วงภรรยาน่าดู อ๋อ พอดีเพิ่งออกจากห้องตรวจ แล้วเดินชนกันนิดหน่อยค่ะ ไม่มีอะไรร้ายแรง เมื่อภรรยายืนยันเช่นนั้น ต่างฝ่ายต่างก็บอกลากัน ซึ่งรามินบังเอิญได้ยินบทสนทนาด้วยความดีใจของผู้หญิงคนนั้นที่บอกสามีอย่างตื่นเต้น เมื่อคืนฝันว่าได้อุ้มเด็กผู้หญิงน่ารักคนหนึ่ง วันนี้มาตรวจ หมอบอกว่าเราได้ลูกสาว ดีใจไหมคะ โห เยี่ยมไปเลย สามีว่า รามินแอบยิ้มนิดๆให้กับความสุขของคนทั้งคู่ และเมื่อมาขึ้นรถที่คนขับรออยู่ รามินก็พักสายตาเงียบๆที่ด้านหลัง แต่เขาก็ลืมตาขึ้นมา เมื่อนึกได้ว่าตัวเองก็ฝันว่าได้อุ้มเด็กผู้หญิงเมื่อคืน มันหมายความว่ายังไง หรือว่าคุณแน่ใจนะ ว่าไม่ใช่แน่ๆ ใช่ครับ ถ้าตามเลขประจำตัวประชาชนที่ให้มา และชื่อรวินาบุญสุข เธอเพิ่งแจ้งย้ายปลายทางไปอยู่ที่พะเยาเมื่อเดือนก่อนเองครับ คงเป็นสาเหตุที่เราตามตัวเธอไม่เจอสักที รามินยิ้มออกเป็นครั้งแรก นับจากวันที่วรสุรีเข้าโรงพยาบาลเมื่อเดือนก่อน ซึ่งตอนนี้ก็กลับมาพักผ่อนที่บ้านแล้ว ก่อนจะรอให้คุณหมออนุญาตว่ากลับไปทำงานได้ น่าแปลกไม่น้อยที่เพชรน้ำงามอย่างหนูแพม พนัชมนโผล่หน้ามาเยี่ยมแค่2 ครั้งเท่านั้น โดยเอาแต่อ้างว่างานยุ่ง ส่วนอนงรัตน์อาของเธอที่เป็นเพื่อนกับวรสุรีนั้น อาทิตย์แรกๆที่แทบจะมากินมานอน แต่หลังจากที่รามินอธิบายชุดใหญ่กลับไป ดูเหมือนว่าทางนั้นจะไม่พยายามบีบคั้นอะไรทางเขาอีกเลย ซึ่งมันก็เป็นการดีที่สุด เพราะรามินไม่คิดว่าเขาต้องรับผิดชอบชีวิตใครมากไปกว่าการช่วยตามหลักมนุษยธรรมเท่านั้นเอง หลังจากวันนั้นชีวิตเขาก็วุ่นวายเข้าออกที่บริษัทตัวเอง บริษัทน้า แล้วก็คอนโด แม้จะฉุกคิดในใจเรื่องลูก แต่ก็ไม่มีเวลาใส่ใจมากนัก แต่เมื่ออาทิตย์ก่อนเขาได้ติดต่อกลับไปยังบริษัทนักสืบเอกชนที่เคยจ้างบอกเรื่องที่ตัวเองต้องการ ก่อนจะรอทางนั้นติดต่อกลับมา และวันนี้การรอคอยอันยาวนานได้สิ้นสุดลง จากนักสืบเอกชนโทรกลับมาแจ้งข่าวดีเกี่ยวกับคนที่เขาให้ตามหา ไม่ผิดแน่ๆ คราวนี้อย่าหวังว่าจะหนีไปไหนพ้น รามินวางสายจากนักสืบ ก่อนจะโทรบอกเลขาส่วนตัวในเย็นนั้น ให้หาตั๋วเครื่องบินและรถเช่าให้เขาไปถึงที่หมายให้เร็วที่สุด แม้จะงงๆกับความรีบร้อนของเจ้านายหนุ่ม แต่เลขาสาวใหญ่ก็เลือกที่จะดำเนินให้ในทันที ซึ่งเป็นไปตามที่รามินต้องการ เที่ยวบินในตอน 9 โมงเช้ากับรถเช่าพาไปยังที่หมายที่พะเยา รามินไปถึงสนามบินเชียงรายเมื่อเกือบเที่ยง และต้องรอรถเช่าให้มารับที่สนามบิน เวลาผ่านไปไม่นาน แต่กลับทำให้เขาหงุดหงิด เพราะใจมันบินไปยังที่หมายก่อนตัวเสียแล้ว รามินไม่รู้เลยว่าสีหน้าของตัวเองนั้นมีความสุขเพียงใด จนกระทั่งคนขับรถจากบริษัทรถเช่าก็อดที่จะเอ่ยปากถามไม่ได้ ขอโทษนะครับคุณลูกค้า เห็นว่าคุณจะไปพะเยาไปหาแฟนหรือครับ รามินไม่ตอบ ได้แต่ยิ้มนิดๆแทนคำตอบ เขามองออกนอกหน้าต่างรถ รู้สึกหน้าของตัวเองนั้นร้อนเผาอย่างที่ตัวเองก็ตอบไม่ถูก ก่อนที่จะมานึกกังวลใจนิดๆว่าตนจะพูดอย่างไรกับอีกคนดี หากได้เจอหน้ากัน รามินไม่ชอบความรู้สึกที่ตัวเองควบคุมอะไรไม่ได้อย่างนี้เลย เขานั่งกระสับกระส่ายน้อยๆ จนคนขับรถรู้สึก แต่ก็ไม่ได้ถามอะไร จนกระทั่งเข้าเขตจังหวัดพะเยา คนขับรถจึงได้เอ่ยถามอีกครั้ง ขอโทษนะครับคนลูกค้า จะให้ผมไปส่งที่ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า นี่อีกไม่นานเราก็จะเข้าตัวจังหวัดแล้วครับ อ๋อ นี่ครับ ตามที่อยู่นี้เลย รามินยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้กับคนขับ ซึ่งเขาก็รับไปดู ขณะขับรถไปด้วย มือหนึ่งก็ประคองพวงมาลัยไปด้วย รู้สึกเหมือนว่าที่อยู่นี้มันคุ้นๆเสียเหลือเกิน เหมือนตนเองจะเคยไปเมื่อหลายเดือนก่อน แต่ผู้โดยสารถ้าจำไม่ผิดจะเป็นผู้หญิง แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรมากนัก ก่อนจะมาแน่ใจเมื่อขับรถมาจอดที่หน้าบ้านหลังเดิมที่เคยมา ช่างเป็นเหตุบังเอิญดีแท้ ถ้าตามที่อยู่ที่ให้มาหลังนี้นะครับ แต่เอ๊ะ ทำไมเหมือนไม่มีคนอยู่อีกแล้วล่ะเนี่ย รามินสะดุดหูกับคำพูดของคนขับรถก่อนที่จะเอ่ยขึ้น คุณพูดเหมือนเคยมาที่บ้านหลังนี้ ครับ ผมจำได้แม่นเลยครับ เมื่อหลายเดือนก่อน มีลูกค้าผู้หญิงสวยๆคนหนึ่ง ผมรับแกมาจากสนามบินเชียงราย เหมือนคุณเลย มาคนเดียวครับ ผมมาส่งที่นี่ เอาของไว้ แล้วก็พาเธอไปในเมือง ซื้อข้าวของเล็กน้อย พอหมดวัน ผมก็กลับไป รามินตื่นเต้น ก่อนที่จะหยิบรูปในกระเป๋าเสื้อให้กับคนขับดู คนนี้ใช่ไหมครับ คนนี้ล่ะครับ คนสวยๆ ผมจำได้แม่นเลย รามินตีหน้าขรึม ส่วนชายคนขับรู้ตัวว่าพูดมากไปแล้วก็รีบเงียบปาก แต่รามินก็ถามต่อ คราวที่แล้วที่มาส่ง มีใครอยู่ที่นี่ก่อนหรือเปล่า ไม่มีครับ เหมือนบ้านหลังนี้จะเคยถูกปิดไว้นานแล้ว ตอนมาเถาวัลย์ยังเลื้อยประตูเต็มเลย แต่นี่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่อีกแล้ว รามินตัดสินใจลงจากรถไป มองดูในบ้านผ่านรั้วไม้เก่าๆ บ้านชั้นเดียวทำจากไม้และปูน ยกใต้ถุนสูงจากพื้นไม่มากนัก ข้างบ้านมีโอ่งซีเมนต์ขนาดใหญ่คงเอาไว้รองใช้น้ำฝน พื้นที่รอบบ้านไม่กว้างนัก เป็นบ้านของคนต่างจังหวัดที่อยู่ด้วยกันอย่างสงบโดยแท้ สักพักรามินก็ได้ยินเสียงบ้านข้างๆ เปิดประตูรั้วออกมาข้างนอก ก่อนจะพบสาวใหญ่คนหนึ่งที่อยู่รั้วติดกัน เดินเข้ามาถามเขา มาหาใครเหรอคุณ พรถามชายหนุ่มแปลกหน้าผู้มาเยือนด้วยความสงสัย ก่อนจะพอเบาใจได้ว่าไม่ใช่คนร้าย เพราะดูจากหน้าตาผิวพรรณและเสื้อผ้าที่สวมใส่ก็ดูดีมีราคา สวัสดีครับ เจ้าของบ้านนี้ไม่อยู่หรือครับ รามินผูกมิตรด้วยการยกมือไหว้ก่อนที่จะถาม เจ้าของบ้านไปทำงานค่ะ อาทิตย์สองอาทิตย์เขาจะกลับมาดูบ้านทีหนึ่ง แต่ฉันช่วยดูแลบ้านให้เขาตลอด คุณมีธุระอะไรกับเขาหรือ พรปลดเรื่องการมาดูบ้านของรวินา เพราะไม่อยากให้คนแปลกหน้ารู้ว่าบ้านนี้ถูกทิ้งมาได้ 3-4 เดือนแล้ว ตั้งแต่ที่รวินาท้องโต จนเธอเริ่มสังเกตเห็นว่า ก่อนที่รวินาจะขอย้ายเข้าไปพักที่รีสอร์ทชั่วคราว เพราะจะได้สะดวกกับงาน ในใจก็เริ่มคิด หรือว่าถ้าเจ้าของบ้านคือผู้หญิงที่ชื่อรวินาบุญสุข อายุประมาณ 22-23 ผมก็เป็นสามีของเขาครับ ชื่อรามิน พรอ้าปากค้างด้วยความตกใจ เพราะยังไม่ทันคิดได้ถ้วนกระบวนความ คนตรงหน้าก็เฉลยเสียแล้ว หลังจากพูดคุยกันได้สักพัก รามินก็ขอตัว เพราะเขาต้องไปเช็คอินที่โรงแรมในตัวเมือง ก่อนที่จะกำชับพรว่าอย่าเพิ่งบอกให้รวินารู้ว่าเขามาหาเธอ รามินปลดว่ารวินาหนีเขามาเพราะโกรธที่คิดว่าเขามีคนอื่น และตอนนี้รามินเคลียร์ธุระทุกอย่างและตามหาเธอจนเจอแล้ว จึงอยากมาตามกลับไปอยู่ด้วยกัน พรจึงหลงเชื่อจึงเอาแต่สงสาร และเผลอให้ความร่วมมือบอกทุกสิ่งทุกอย่างไปจนหมดสิ้น เช้าวันรุ่งขึ้น รามินใช้บริการโรงแรมให้ไปส่งเขาที่โชว์รูมรถยนต์ที่ใกล้ที่สุด เขาตัดสินใจว่าจะซื้อรถไว้ใช้เพื่อความคล่องตัว เพราะที่นี่ไม่มีบริการรถเช่าขับ ซึ่งโชว์รูมรถดังกล่าวก็ตื่นเต้นมาก เพราะไม่เคยมีใครมาซื้อรถรุ่นท็อปด้วยเงินสด ผ่านบัตรเครดิต แบล็คการ์ด อย่างนี้มาก่อน แถมคนซื้อก็ยังหล่อเหลาราวกับพระเอกในหนังอีกด้วย ใช้เวลาไม่นาน รามินก็ขับรถออกจากโชว์รูมหรูเลย เพราะเขาเลือกเอาคันที่มีอยู่แล้วในโชว์รูม ก่อนจะมุ่งหน้ากลับเข้าไปในตัวเมืองอีกครั้ง เพื่อหาอะไรใส่ท้อง จากนั้นเขาก็ขับรถมุ่งหน้าไปยังภูลดารีสอร์ททันที จบตอนที่ 12 แกะรอย ในนิยายเสียงเรื่องบ่วงดวงใจซาตาน อย่าลืมนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ